สวัสดีค่ะ
เปิดเรตติ้งแม่โขงตอนแรกหลังส่งมากู้เรตติ้ง ลงจอมาให้แฟนๆได้รับชมกันแล้วค่ะสำหรับละครแนวแอคชั่นผจญภัย อย่างแม่โขงทางช่อง 7 HD นำแสดงโดยพระเอกหนุ่มมิกค์ทองระย้า และสองนางเอกดัง อย่างเปรี้ยวทัศนียาและศรัญญาชุณหศาสตร์ ซึ่งแม้จะเป็นละครแนวแอคชั่นผจญภัยที่แฟนละครช่อง 7 ชื่นชอบ แต่เรตติ้งกลับผิดคาดสุดๆ พอเปิดตัวได้ไปเพียง 2.4 เท่านั้น งานนี้ก็ทำแฟนๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันสนั่น เพราะมองว่าแม้จะเป็นละครแนวบู๊ ซึ่งเป็นแนวถนัดของช่อง 7 แต่เรตติ้งก็ยังไม่ปัง เอาเป็นว่ายังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงและทีมงานทุกคนด้วยนะคะ หวังว่าเรตติ้งจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ